ไป ไม่ไป ไป ไม่ไป เออสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมเองกำลังสนใจ อยากจะไปทำงานหาเงินหาทองที่ไต้หวันเหมือนกับคนอื่นๆเขาบ้างนะครับ แต่ก็กลัวว่านายจ้างที่นั่นจะเอารัดเอาเปรียบเราหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงกันบ้าง เฮ้ย ใครจะช่วยผมได้บ้างเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันรับรองว่าจะได้ไปทำงานอย่างถูกต้อง และได้รับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านแรงงานตามกฎหมายแน่นอนค่ะ กฎหมายแรงงานไต้หวัน อนุญาตให้แรงงานต่างชาติทำงานได้คราวละ สาม ปี รวมแล้วอยู่ได้ไม่เกิน สิบสอง ปี กรณีถ้าอยู่ในไต้หวันเกินกำหนดมีโทษดังนี้ค่ะ หากอยู่เกินกำหนดระยะเวลาแต่ไม่เกิน สามสิบ วัน จะต้องถูกปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน หากอยู่เกินกำหนดระยะเวลาและเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย วัน จะต้องถูกปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน เมื่อทำงานครบสัญญาจ้าง สาม ปี หากนายจ้างประสงค์จะจ้างต่อ สามารถให้นายจ้างทำสัญญาจ้างตรงได้ โดยติดต่อสำนักงานแรงงานที่ไต้หวัน ที่ไทเป หรือเกาสง โดยไม่ต้องเสียค่านายหน้าจัดหางานค่ะ ซึ่งดิฉันแนะนำว่าก่อนจะเดินทางไปทำงาน ควรจะศึกษากฎหมายและข้อมูลต่างๆของไต้หวันให้ดีก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวทำงานได้อย่างถูกต้อง และไม่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบค่ะ
จริงด้วยครับ ว่าแต่ไต้หวันเนี่ย มีอะไรที่ผมจะต้องรู้บ้างครับ
งั้นตามดิฉันมาเลยค่ะไต้หวันเป็นเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ห่างจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ มีพื้นที่ สามหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวจีนฮั่น ใช้ภาษาจีนกลางหรือแมนดารินเป็นภาษาราชการ สภาพอากาศส่วนใหญ่มีลักษณะร้อนชื้น และอากาศเย็นเมื่อถึงฤดูหนาว ถึงแม้ไต้หวันจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สิบสี่ ของโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นประเทศที่มีแรงงานไทยของเราไปทำงานอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ การเตรียมตัวก่อนเข้าไต้หวัน ควรศึกษาเรื่องกฎหมายที่ห้ามนำสิ่งของใดเข้าไต้หวัน เช่น อาหารสด อาวุธปืน ยาเสพติด เพราะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ ห้ามนำเข้าพืช สัตว์ และสิ่งของต้องห้าม เช่น ผลไม้ เครื่องปรุง เนื้อแห้ง หรือเมล็ดพันธุ์และต้นพืช มีการตรวจการเข้าเมืองโดยสำนักงานตรวจกักกันโรคพืชและสัตว์ โดยใช้สุนัขดมกลิ่นตรวจ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ ไม่ควรรับฝากสิ่งของจากผู้อื่น เว้นแต่ได้ตรวจสอบด้วยตนเองแล้วว่าไม่เป็นของผิดกฎหมาย หรือสารต้องห้าม เพราะหากถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบ ยากจะแก้ข้อกล่าวหาและต้องได้รับโทษค่ะ ยารักษาโรคต้องมีใบกำกับ ใบรับรองแพทย์ที่มีภาษาอังกฤษกำกับ ซึ่งการทำงานในแต่ละวันของแรงงานที่นั่นจะต้องไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน หรือไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ และถ้าหากมีการทำงานล่วงเวลา นายจ้างจะต้องจ่ายค่าทำงานล่วงเวลาตามที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ และทางที่ดีเราก็ควรมีการจดบันทึกเวลาในการทำงานแต่ละวัน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเงินค่าจ้างที่จะได้รับในแต่ละเดือนด้วยค่ะ จะได้ไม่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบได้
อ๋อ จริงด้วยครับ เออ แล้วเรื่องค่าจ้างและสวัสดิการต่างๆล่ะครับ เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสียเปรียบนายจ้างหรือล่ามที่ดูแลเราครับ
ก็ต้องศึกษาให้รู้และเข้าใจ โดยเฉพาะต้องปฏิบัติตามสัญญาจ้างงาน สิทธิประโยชน์ต่างๆ และกฎหมายแรงงานไต้หวัน หากมีข้อสงสัยหรือนายจ้างไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง ควรแจ้งหรือขอคำปรึกษากับหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ สำนักงานแรงงานไทยในไทเปหรือเกาสงก่อน อย่าตัดสินใจเองโดยพละการค่ะ โดยเงินค่าจ้างในแต่ละเดือนที่ได้รับส่วนหนึ่งจะถูกหักจากนายจ้างตามกฎหมายแรงงานที่ไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ อยู่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันของปีภาษี ลดหย่อนได้ปีละ สองแสนหนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ส่วนรายได้ที่เกินคิดภาษีร้อยละหก ค่ากองทุนประกันภัยแรงงาน สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ไต้หวันขึ้นไป ขึ้นอยู่กับวงเงินที่เอาประกัน ค่ากองทุนประกันสุขภาพ สองร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ไต้หวันขึ้นไป ขึ้นอยู่กับวงเงินที่เอาประกัน ค่าอาหารและที่พัก สำหรับแรงงานไทยหากได้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน กฎหมายสามารถหักได้ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ค่าดูแลที่จ่ายให้บริษัทจัดหางานไต้หวัน ปีที่หนึ่ง เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ปีที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ปีที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ค่าใบถิ่นที่อยู่ ปีละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ค่าตรวจโรค ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน สามปี ตรวจ สี่ ครั้ง และในบางกรณี นายจ้างอาจจะหักเงินสะสมไว้ร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้าของเงินเดือน เพื่อป้องกันการหลบหนี และจะคืนให้เมื่อทำงานครบกำหนดสัญญาค่ะ แต่หากหลบหนีเงินจำนวนนี้ก็จะไม่ได้คืนนะคะ
อืม อย่างนี้นี่เอง แล้วเรื่องสวัสดิการและสิทธิแรงงานล่ะครับ แรงงานอย่างผมจะได้รับสวัสดิการยังไงบ้าง
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับแรงงานไทยนะคะ ใครที่สนใจจะเดินทางไปทำงาน ก็ควรจะศึกษาข้อมูลสัญญาจ้างงาน โดยเฉพาะตำแหน่งงาน สภาพการทำงาน อัตราค่าจ้าง ระยะเวลาสัญญาจ้างงาน รวมทั้งค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่นายจ้างสามารถหักได้ตามกฎหมาย ให้ละเอียด ซึ่งสวัสดิการที่แรงงานไทยในไต้หวันจะได้รับ ก็มีดังนี้ค่ะ ลูกจ้างจะต้องได้รับค่าจ้างตามที่ได้ตกลงไว้ในสัญญา แต่ต้องไม่ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ ปัจจุบันเดือนละ สองหมื่นแปดพัน เหรียญไต้หวัน ในการทำงานจะมีวันหยุดประจำสัปดาห์สองวัน ซึ่งแล้วแต่จะกำหนดเป็นวันใดก็ได้ ลูกจ้างสามารถลาป่วยได้ปีละไม่เกิน สามสิบ วัน โดยจะได้รับค่าจ้างครึ่งหนึ่งของค่าจ้างปกติ เมื่อทำงานครบหนึ่งปี นับตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไป จะได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปี โดยได้รับค่าจ้างปีละเจ็ดวัน ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยเนื่องจากการทำงาน จะได้รับค่าจ้างตามปกติในระหว่างที่เข้ารับการรักษาพยาบาล หากกรณีเกิดเจ็บป่วยไม่สบาย จะได้รักษาจากกองทุนประกันสุขภาพ ยกเว้นค่าใช้จ่ายในส่วนที่คนงานต้องรับผิดชอบ เช่น ค่าลงทะเบียน ขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษา และค่ารักษาพยาบาล มีสองกรณีดังนี้ คนไข้นอก เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาทั้งหมด คนไข้ใน เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาทั้งหมด กรณีที่สูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตจากการทำงานหรือจากอุบัติเหตุ จะได้เงินทดแทนเท่ากับค่าจ้าง สิบถึงสี่สิบ เดือนที่ไต้หวัน และสามารถขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานได้ภายใน สอง ปีหลังเกิดสิทธิ์ และที่สำคัญแรงงานไทยทุกคนไม่ควรเปลี่ยนนายจ้างเองโดยพลการ หนีแท็ก หรือหนีวีซ่านะคะ เพราะจะทำให้เป็นแรงงานที่ผิดกฎหมาย เสียสิทธิ์ที่จะได้รับสวัสดิการและผลประโยชน์ต่างๆ แม้แต่ค่ารักษาพยาบาล ถ้าถูกจับได้ก็จะถูกส่งกลับประเทศ ถูกแบล็คลิสต์ ไม่สามารถทำงานที่ไต้หวันได้อีกค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ นอกจากนี้เรื่องการปฏิบัติตนเพื่อรับมือกับภัยพิบัติก็สำคัญที่แรงงานไทยอย่างเราๆต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากไต้หวันมีไต้ฝุ่นและแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง เราก็ควรศึกษาข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะคะ
เออ แล้วจะต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
มีข้อปฏิบัติเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ จะมีการแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่ และต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยนะคะ หากเราพักอยู่ใกล้ภูเขาหรือใกล้ทะเล ให้ย้ายไปสถานที่ปลอดภัยหรือที่โล่งๆ เพื่อป้องกันดินถล่ม ให้เตรียมสำรองอาหาร น้ำดื่ม และน้ำใช้ กรณีน้ำประปาไม่ไหล ควรจัดเตรียมเทียนไขหรือไฟฉายไว้เสมอ หลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากต้นไม้โค่นล้ม หรือแผ่นป้ายโฆษณาล้ม ติดตามฟังข่าวสารภัยพิบัติต่างๆ หรือฟังจากรายการวิทยุเพื่อนไทย อาร์ ที ไอ เอฟ เอ็ม ช่วงเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง นอกจากเรื่องภัยพิบัติแล้ว เรื่องโรคไหลตายก็เป็นเรื่องสำคัญที่แรงงานไทยของเรามักจะป่วยและเสียชีวิตปีละหลายคนด้วยค่ะ ทางที่ดีเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นออกกำลังกาย ระมัดระวังเรื่องการทานอาหาร ไม่ดื่มสุราหรือใช้ยาเสพติด รวมทั้งช่วยกันรักษาความสะอาดห้องพัก ไม่กินแล้วนอนทันที ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไหลตายได้แล้วล่ะค่ะ
ครับ ผมจะดูแลสุขภาพให้ดีครับ อืม แล้วถ้าหากในระหว่างทำงานอยู่ที่โน่น ผมเกิดมีปัญหาถูกนายจ้างหรือล่าม ไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง หรือถูกเอารัดเอาเปรียบล่ะครับ ผมจะไปขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนครับ
ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาจ้าง หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถร้องทุกข์มาได้ที่ สำนักงานแรงงานไทยสาขาไทเป โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ถึง สาม โทรสาร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สำนักงานแรงงานไทยเมืองเกาสง โทร ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง เจ็ด หก สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า โทรสาร ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ไทเป โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอบถามเรื่องปัญหาการทำงานได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานไต้หวัน หนึ่งเก้าห้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีค่ะ
อืม ค่อยโล่งใจหน่อย
นอกจากเรื่องค่าจ้างและเรื่องสวัสดิการต่างๆแล้ว สิ่งสำคัญที่แรงงานไทยควรจะต้องรู้ก็คือ ข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติในไต้หวันนะคะ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องการทำงานนั่นเองค่ะ
ครับ ว่าแต่ที่ไต้หวันมีข้อห้ามอะไรบ้างล่ะครับ
ข้อควรปฏิบัติในขณะทำงานที่ไต้หวันที่สำคัญก็คือ อย่างแรกควรปฏิบัติตามสัญญาจ้างและกฎหมายไต้หวันอย่างเคร่งครัดนะคะ ห้ามนัดหยุดงาน หลบหนีนายจ้าง หรือปฏิบัติต่อนายจ้างด้วยความรุนแรง ห้ามฝ่าฝืนขนบธรรมเนียมประเพณีของไต้หวัน รักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของคนไทย ห้ามดื่มสุราและเล่นการพนัน ห้ามนำเข้า ผลิต จำหน่าย เสพ และครอบครองยาเสพติดทุกชนิดค่ะ ห้ามครอบครองอาวุธปืน ห้ามก่อความรำคาญและรบกวนผู้อื่นในยามวิกาล ห้ามทะเลาะวิวาทหรือชกต่อยทำร้ายร่างกาย หรือทำลายทรัพย์สินของนายจ้างและบุคคลอื่น และที่สำคัญต้องรู้จักใช้เงินอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีเงินเหลือเก็บ มีเงินออมกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวที่ประเทศไทยด้วยนะคะ อย่าลืมก่อนเดินทางกลับเมืองไทย ให้ทำเรื่องเพื่อยื่นขอเงินคืนภาษี และขอคืนเงินประกันการหลบหนีที่นายจ้างหักฝากไว้ทุกเดือนก่อนกลับด้วยนะคะ
ครับ ผมก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ไปทำงานต่างประเทศ ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บส่งกลับมาที่บ้านเลย ผมจะต้องเก็บเงินยังไงดีครับ ถึงจะได้มีเงินเก็บกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวที่ประเทศไทยได้
ไม่ยากค่ะ เรื่องวางแผนการเงิน ดิฉันขอแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ การเดินทางไปทำงานที่ไต้หวัน ควรมีการวางแผนและเตรียมพร้อมทางด้านการเงินไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาทางการเงินตามมาภายหลังค่ะ ก่อนเดินทางไปทำงานในไต้หวัน ง่ายๆ แค่เปิดบัญชีเงินฝาก และสมัครใช้บัตร เอ ที เอ็ม กับธนาคารในประเทศไทยที่ท่านสะดวก เพื่อเตรียมไว้รับเงินเดือนของท่านจากไต้หวัน แนะนำว่าควรเปิด สอง บัญชี โดยบัญชีแรกเปิดไว้ใช้โอนเงินให้ครอบครัว และให้ครอบครัวใช้บัตร เอ ที เอ็ม กดเงินใช้จ่ายในประเทศไทย ส่วนบัญชีที่สอง เปิดไว้ออมเงินส่วนตัว และพกบัตร เอ ที เอ็ม ติดตัวไว้ใช้กดเงินที่ไต้หวันยามฉุกเฉิน เมื่อกลับมาเมืองไทยก็ยังมั่นใจว่ายังมีเงินก้อนหนึ่งไว้รอเราอยู่ ควรเตรียมรายละเอียดข้อมูลทางบัญชีของผู้รับเงินในประเทศไทยที่ถูกต้อง ครบถ้วน โดยเตรียมข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อแจ้งธนาคารผู้โอนเงินที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี และที่อยู่ของผู้รับเงิน ชื่อและที่อยู่ของธนาคารกรุงเทพ รหัสสวิฟต์ของธนาคารกรุงเทพ บี เค เค บี ที เอช บี เค เพียงเท่านี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเงินที่คุณโอนจะเข้าบัญชีแน่นอนค่ะ และด้วยเครือข่ายทางการเงินที่ครอบคลุมของธนาคารกรุงเทพที่มีสาขาอยู่ในประเทศไต้หวันถึง สาม สาขา ได้แก่ สาขาไทเป สาขาเกาสง และสาขาไทจง จึงทำให้การโอนเงินจากไต้หวันเข้าบัญชีผู้รับในประเทศไทย ง่าย สะดวก และประหยัดค่าธรรมเนียมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งทางสาขายังมีเจ้าหน้าที่คนไทยที่พร้อมให้คำปรึกษาและให้บริการด้วยค่ะ หรือหากท่านต้องการโอนเงินจากธนาคาร หรือสถาบันการเงินอื่นๆในไต้หวัน ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแจ้งชื่อและเลขที่บัญชีของผู้รับเงินที่มีกับธนาคารกรุงเทพ และรหัสสวิฟต์ของธนาคารกรุงเทพ บี เค เค บี ที เอช บี เค ให้กับทางธนาคาร หรือสถาบันการเงินในไต้หวันทราบ หรือในกรณีที่ที่ทำงานมีบริการโอนเงินให้ เราก็แค่เตรียมข้อมูลผู้รับเงินในประเทศไทยให้นายจ้าง เพื่อโอนเงินให้ท่านในวันที่เงินเดือนออก เพียงเท่านี้ก็สามารถโอนเงินกลับบ้านได้อย่างสะดวกและปลอดภัยได้แล้วล่ะค่ะ
อืม สะดวกดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย อย่างนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย
และขณะที่ทำงานที่ประเทศไต้หวัน ควรวางแผนการออมเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นแรก จดบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อให้ทราบว่ามีภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร หรือใช้จ่ายกับสิ่งใดมากเกินไป และมีเงินเหลือเก็บออมมากน้อยแค่ไหน เมื่อทราบค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้ว ก็ให้แบ่งเงินรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเป็นเงินออม แล้วโอนเข้าบัญชีเงินออมทุกเดือน เช่น หากท่านได้รับเงินเดือน สองหมื่น บาท หลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัวแล้ว เหลือประมาณ ห้าพัน บาท เมื่อครบสัญญาจ้าง สาม ปี ท่านก็จะมีเงินออมถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เมื่อกลับมาอยู่ประเทศไทย ท่านจะมีเงินเก็บออม เป็นเงินก้อน สามารถเป็นเงินทุนต่อยอดอาชีพ และบริหารจัดการเงินจำนวนนี้ให้เพิ่มขึ้นได้ในหลายรูปแบบ เช่น ซื้อพันธบัตร บัญชีเงินฝากที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง หรือที่ดินต่างๆ ไว้เพื่อการลงทุน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของการวางแผนทางการเงินอย่างง่ายๆ เพื่อให้ท่านมีแนวทางการวางแผนชีวิต ตลอดจนมีเงินออมหลังการทำงานที่ไต้หวัน ทางธนาคารกรุงเทพ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ขอให้ท่านขยันทำงาน มีวินัยในการเก็บออมเงิน และนำความรู้มาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ หากมีข้อสงสัยด้านการเงิน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารที่ท่านเปิดบัญชี และอย่าลืมจดหมายเลขโทรศัพท์ call center ของธนาคารที่ท่านมีบัญชีพกติดตัวไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดต่อกรณีฉุกเฉิน ขณะทำงานอยู่ที่ไต้หวันค่ะ
ไต้หวันเป็นตลาดแรงงานสำคัญที่มีแรงงานไทยของเราไปทำงานที่นั่นเป็นจำนวนมากที่สุดนะคะ รวมทั้งแรงงานไทยของเรายังคงเป็นที่ต้องการในภาคอุตสาหกรรมของไต้หวันอีกเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
เพื่อนๆแรงงานทุกคนในระหว่างไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็ควรจะเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ที่เต็มที่นะครับ เมื่อถึงเวลากลับประเทศไทย จะได้นำความรู้ด้านต่างๆ ที่ได้รับจากการทำงานมาพัฒนาตนเองต่อไปนะครับ
เอกสารคู่มือที่กรมการจัดหางานมอบให้ อย่าลืมนำติดตัวไปด้วยนะคะ เพราะทุกๆข้อมูลมีประโยชน์ต่อการทำงานที่ไต้หวันเป็นอย่างมาก และสามารถช่วยเหลือเราได้เมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการทำงานที่ไต้หวันทุกคนนะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการทำงานที่ไต้หวันทุกคนนะครับ